ถังจง ทั่งจง หรือแป้งเปียกนะครับ กวนแบบไหน ใช้ยังไง เก็บยังไงนะครับ คลิปนี้เราไปดูกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ อาร์ตจากช่อง ArtBake ก็มีเพื่อนๆถามกันมานะครับว่าตัวถังจง ทั่งจง หรือว่าแป้งเปียกนะครับ เวลาใช้ใช้ตอนไหนนะครับ เก็บยังไงเนาะ แล้วก็ถ้าในสูตรนะครับมีทั่งจงหรือว่าถังจงแต่ไม่ใช้จะปรับแบบไหนนะครับ ตัวอขอเรียกว่าแป้งเปียกแล้วกันนะครับ ตัวแป้งเปียกหรือว่าตัวถังจงเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มความนุ่มของตัวขนมปัง ยืดอายุของขนมปังนะครับ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวขนมปังของเรานะครับ สัดส่วนนะครับที่เขาใช้กันหรือว่าที่ใช้นะครับ ก็จะมีแป้งหนึ่งส่วน น้ำห้าส่วน ดึงออกมาจากสูตรขนมปัง สมมุติว่าเรามีสูตรขนมปังอยู่หนึ่งสูตรนะครับ ผมตีว่าสูตรนี้จะใช้แป้ง หนึ่งพัน กรัม หรือว่าแป้งหนึ่งกิโลนะครับ ผมจะดึงแป้งออกมา สัดส่วนที่ผมชอบดึงนะครับ ก็จะดึงแป้งออกมา หกสิบ กรัมนะครับ ก็เท่ากับว่าเราต้องดึงน้ำออกมา สามร้อย กรัมในการทำทั่งจงหรือว่าแป้งเปียกของเรานะครับ ไม่งงใช่ไหมครับ โอเคอ่าถ้าทำครึ่งสูตรนะครับ ถ้าแป้ง ห้าร้อย กรัมนะครับ ผมจะดึงออกมาอ่าดึงแป้งออกมา สามสิบ น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะ แต่ว่าถ้าในสูตรนะครับมีสัดส่วนของแป้งเปียกอ่าหรือว่าถังจงอยู่ แต่เราไม่อยากใช้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็ดึงสัดส่วนของแป้งแล้วก็น้ำกลับมาใส่ในสูตรปกติแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นขนมปังแบบขั้นตอนเดียวนะครับ เวลาที่เราใช้นะครับ เราก็ใส่ไปพร้อมกับอของเหลวได้เลยนะ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ใส่ไปได้เลยกวนเสร็จแล้วนะครับทำยังไงนะครับจริงๆนะครับกวนเสร็จแล้วเราพักให้เย็นก็สามารถใช้ได้นะครับอาจจะมีความต่างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะแต่ถ้าแนะนำผมแนะนำว่ากวนเสร็จพักให้เย็นแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ ให้เจลเขาได้เซตตัวก่อนนะแล้วค่อยเอาตัวแป้งเปียกเราออกมาใช้นะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีนะครับ เวลาเราแช่เย็นเนาะก็จะทำให้เวลาตอนที่เรานวดนะครับ ก็จะได้ความเย็นจากตัวแป้งเปียกของเราด้วยทำให้ตอนนวดแล้วโดเราก็ยังคงเย็นอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับถึงขั้นตอนนี้เรามาเตรียมถังจงหรือว่าทั่งจงกันดีกว่า โอเคครับ วิธีการนะครับเตรียมแป้งหัวเชื้อถังจงนะครับ ก็ แป้งนะครับสูตรนี้ผมใช้แป้งหกสิบกรัมนะครับหนึ่งส่วน น้ำสามร้อยกรัมนะครับน้ำเท่ากับห้าส่วน นะน้ำอุณหภูมิห้องนะครับจะเปลี่ยนเป็นนมก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็คนแป้งกับน้ำนะครับให้กระจายตัวหรือว่าให้แป้งเขาละลายผสมเข้ากับน้ำจนไม่เหลือแบบ พวกเม็ดแป้งต่างๆนะครับ ให้เขาแบบเนียนไปเลยนะครับ ได้แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะเปิดไฟนะครับ ก็ตั้งไฟกลางนะครับแล้วก็ค่อยๆคน ส่วนผสมให้มีความหนืด ผมจะมีตัว วัดอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมเนาะก็จะอยู่ประมาณหกสิบห้าองศา เป็นอุณหภูมิที่แป้งเขาจะเกิดเจลได้ดี ถ้าไม่มีนะครับก็ กวนจนเรารู้สึกว่าเขาเหมือนสังขยานะครับหรือว่ามีความหนืดข้น ผมก็จะคนแล้วก็คอยวัดอุณหภูมิไป ตอนนี้ก็หนืดแล้วนะครับ โอเค จากนั้นนะครับพอได้อุณหภูมิตามที่ต้องการแล้วก็ยกนะครับยกลงแล้วก็คนให้เขา กระจายความร้อนนิดนึงหรือว่าคลายความร้อนนิดนึง เนื้อก็จะหนืดประมาณนี้นะครับ โอเคจากนั้นเราก็จะใส่ในภาชนะ แล้วก็พักไว้ พักไว้ให้เย็น นะครับเย็นสนิทก่อนนะก่อนจะนำมาใช้ แต่ส่วนตัวผมจะชอบอ พักให้เย็นแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อน ผมก็จะแรปนะครับกดปิดหน้าเขาไปเลยเวลาที่เขาคลายความร้อนเนาะตัว พวกไอน้ำจะได้ไม่ตกลงไปในตัว แป้งถังจงของเรา ได้แบบนี้ครับ เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับตัว ถังจงทั่งจงหรือว่าแป้งเปียกของเรามีหลายชื่อมากนะครับก็อันนี้นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการผมก็จะพักให้เขาเย็นก่อนนะครับใครจะใช้ก็เอาไปใช้ตอนที่เขาเย็นแล้วนะครับแต่ส่วนตัวผมจะแช่เย็นทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับเราจะมาใช้ตัวถังจงนะครับในการทำขนมปัง โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเรามาทำขนมปังใส่ถังจงแต่ว่าจะเป็นขนมปังอะไรฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ